นี้เป็นครั้งที่8ปดเสม0มกราคมส5 6คหาร้สิ้าข้าพาในระปิยเจรินันขอเป็นวิชาสารยาระมยาิาลพรมาธรรมภาสังฆและเป็นอาจารย์ในพยะรองค์ปฏิเทวราองค์ปุสุดวงบุญเดียรวสารตลอดทางบะาผู้เป็นเจ้าของราชินนาวขอเทวดาท้าวจุลจมในการสเรรพระพจ้ารนี้ขอทุกาูคุณที่รับาุบาจารย์และเทวดาเท่าไรโปรดจงนอนรอจงข้าพาบปสมเดกิการส่นใ่องต่อง มรนโุปะาจงดาจักาเวสุขะรัตคันฉุกเทวดาสัตมังโมิลาจุิัสุสัโมกตัสักเกันมีสุลปีสติกิลาเตจันไกจันตันิเขยิมานิทีเพรเตจักรมีต่รูว่าานเหาวิรุปเขเดกุมัจยาดุเตวาชาลัทธราวิสเมยะัันธันดาคาติมันดาสันติเขยยมุนิมัจจันสาโเมสุนันตุดวาสอโลยมนาธรรมาสวาาาลยมันาธรรมาสนาลยมะทันตา บุสุนมัสิบิกาถางน้มนทีสามกตัวตสมาสมงทิสามน้ามักบตัวตสัมมาสงสามน้ำตสมาสมุทธสสะบทส่นสาจากรริยาคาถานั้นที่เมสรางคัญยมพุทธมสรังวาราเอเดนะสวยสนาโสจุเมืสวดานันที่เมอสรังอัญยามงมสรังวาราเอเดนะสวิีนโสจุเมหตุสัปทานนั้นที่มีสสรางอัญสองคุทธมสรางวาราเอเดนะสวชนโสจุเมืสัปา ปรสูบะคฤตโกนาเถอีที่การาถามหากริโกนาเถอดายะสัพพะปิณังดูเดระวาบรมีสปะสังโพมองิมุติมาเอเดนาสเวนาเชนามาหรุสัพพุทธวะมหากริโกนาทเถอดายะสัพพะปิณังดูเดระวาบรมีสปะสังโพมองิมุติมาเอเดนาสเวนาเชนามาหรุสัพพุทธวะมหากริโกนาเถจุคายะสัพพะปิณังดูเดระวาบรมีสปะสังโพมองิมุติมาเอเดนาสเวนาเชนามาหรุสัพพุทธวะ บทสวดมาสมัยสุดเอวันเมกงเอัว่ายางพักวาสเกสุวิหาติกะปิลวพระทสมมหาวรมหาตาพิุสังเนะสงรจัไม่ทีพิุสันเหิสัพเทกราติิกโหิเทวตาเยปุญญนะสติปหนิกักาทัานิุสังขันจัก จะต ah ok oh oh ak um ินาสุตตาสายจานาเทวานาปตวะสโหเสียยำโขพรวาสังเคสุวิหารวาิกกะปิดกเปนสื่มาวิมหาดภิกุัยญาณสิิปัญจมรรจัมภิหตปิกุสติสติเหว่าอรหันิัีนกลาดุหีเทวะตาเยอนปุณณัสน์ได้หอนเีธรมัสนายนัปิจัยนัไยามปเยนะกวาเด่นด้วควารสมายามะ อุปสังคพิทาวาภระดิ์วัตถุปสิเกปัเกคาถาปุริสายามาดีอัเทโคราเดวาสศรษาปีนามานมาปรุริสสจม่ามาวาาหังสังยะาสาตังมาวาหะวิยัตุุตาเสสุเถเเบสุอันลาหิตาลาัตโตปะลุโตปงตุปะหังสุ อัตโขตาเดวตาพัทมันดาลเวตวเอกามันดาอัจฉรเอกามันาที่ฐดาโภเอกาเดวตาพัมันาสีเดมัปดาอัสสิมหาสมโยปวะนิสเหมิงมหาเทวกายยาสมาปทาอาภัตตมหอิมันดาวัสมยาทักษิณเยวะอรหันชิสันติอัตโขอัปปาราเทวตาจารมัต้องสีเดมัปดาอัปสิตันตระโคสมมาคัสสสุจตังไตอัตตโนปจุกะมังสุสารฆพินะนิธานิฆะีิระวานิ้ิกลังติปันธิจติ เาตอออิีมชาดกัทีสมาาจประตาส่นทตัวุสูนาคติมรวปราดดาววต้เกยังน้อัเคาสียืว่นเซทั้งตตนะจเอจาเปนระูเมิป่าหายามนุษสัติเดวว่ยายาริสสัตคอยูีและลัวฟัวิครามันเปนสีพิเศเมอนักพิเวษไเจส้สุโลกการถูกใจวิตาสนิพเวลาทุงติสักระนาคธนั้ ทศนายปิกุสลธรจัรปิเตวิาเวอเยดานะราตวสมสมุตาเตสังพิภพัตานะเตวร้อยเวทวดาสติปาเสสุยะิมยหังเอตระหิเอปิเติาเวอสุตีขนะคตานาภสัสมุตาเตสังทีพัตานเอตวร้ยเยวะเทวดาสติปตาเมิสันตีสยนะิมยหังเอตระหิเถิกสัมมิคเวเดวะกายานานาิิเตยิสัมมิกเเดวะกา สัมิภิกเวเทวกายานันทมิตาสุตตานสุตตานะนาสิกาโตตเป็สามิติเอตังเตเตกุกขุพุทนจาจรายจา สิโลกับมนุสสารมีักกกุลมาปราสิเกสิาคิวิคับปาปตันตาตอมปาหตาพืสีหาวาลาวสิเมโรและัสสิุโนทันตมลาสุตาวิปานาสมาลาวิลาปินดปัสิเกตะวันวันกับอีลาวัตบิดาโรวิาสองเกสตาิรักเดียวกักายอภินิวิชานตปิกบูเต็มพว่าการุสตุปุจจาสัตานาเตสัมพุทโธยานาลุศานาทัสนาเอเบเกระวัตถุรัฐาสานามิจตันตเสัตตาสัตตาเอกเสะหานามลุศานามาทั สภาพุทธาอภุมด่านจากสภายายัวิารากภูมิคติรอนวิตาสองเนศตะเนเตวกายะบินกัตาเตวิชานาดาพิโเยวะหาคิดยิสามิเกิดเหตุรูปปโสตาสหัสสเวย์ภากุมาภิลาวัมอิที่มันโตชุติมันตวงนั้นวันโตยัสสิโนมธะใาปิตาุนเิลาสดจตนว่นาชาสหัสสายมัมมัตายักษ์ผานานัวันนิโมอิทิมันชุติมันตวงนั้นวันโตยัสสิโนมธรรมะนิกามุลาจดจีว่านาสตาคิดาติสหัสยักษ์ผานานนั้นวัน สาขาสายนานันโนนีทิปชุมันโตวันน้ันโยสัจโมโมทมนาพิกโมวินาเติวัเวสามิตาปัจจัตาขานานวันนี้โนอีทิปนโรชุบมันโตวันน้ันโดยสัจโนโมทมนาพิกโมวินาติวัดนางกุิโรราคะิโเวบุ ศาสตวมีสนอวินโยนารสตหาสายนาบรวิปาสติกุมพิโรลสักองโสภานสิงว่านาบุรีมัดี่าลา้าเราได้ขอประชติกาบาธบีหาวิทยาริมาวัตชนิทวานาพิันสิ่ิวนาักขิเนนจัตที่าารุรีโมรมานาสัตว์บราิีมาวิทาลัสสุปิโสภาวุมาหาพา ที่บรรดาชุดที่บรรดาวันน้ำบดงและสหสิโมุทัมนาพิจมุลพิณสาทรงติงว่าในปัจฉิมจัตทิสาราชาวิรูปภูปัสสตินาคานาภิปฏิปติมหาประชายศสิสุขุตเปิดโสกสังเวียนได้ทำมามหาปัญละอีที่บรรชุดที่บรรดาวันน้ำบรรดงและสหสิโมุทมนาพิจมุลพิณสาทรงติวะนังพระราชาที่สาราชาวิรูปภูปัสสตินาคานาภิปฏิปติมหาประชายศสิสุขุตเปิดโสกสังเวียนได้ทำมามหาปัญละอีทธิบรรดาชุดที่บรรดาวันน้ำบรรดงและสหสิโลมุทั้งมนาพิ ทิสังตัศละถวากินในน้วิโรโคก็จะมีนาวิโรปากควิโรตุนันทิสานจตากเลืเตียยมหาราชาสมันตาจติโกทิสานรรมลามานาจตุวินวันิจปิลวะเทเวเดสามายังิโรธาสาอาภูพันจมิกาสทามายาภูเกนทุวิเกนทุบผู้รจักผู้โตสาจันทุ์ธนกรรมให้เจริจใจกินด้วัทนด้นีนะรู้จักปานาโต่ันมันโยจากวัสดุโฉมมาจาริกังเสนอกจากนัโน้ออชาสโนสะโผ องคูปัน <hi> จัติโกเจวะติครูเสยวัจตะเอเนราาชาโนคันาสาราชุพิโมทมาดาพิกมงพิกาสิมิวะนาคารงคูปันสาราคาเวนสามาสหัสจัการกางพัสาองคูปัยาคาสหายาติปิยมุนาทัถจารานาาคาญาสนเอมาโนมหานาโโบาคสิติวะนังเอนคาราเชสหัสหาหินเดวยมาติกิวิกุเวหายตา เทมนาวาตาจินตาราสุปนาอิตเตสังนามัภายันตานะคะก็จะมาสีชุมนโนเทมากาสีพุทโธสนหิตวมาาจิบริวันยายาปนานาสัมนามังคสุพุธังชิตามิชิตาเทนะสงอัริาพัตตรจเีที่นยยักสัาาักชาลังเน้าสุราาินะเวขา

ja dhewa sa hali sa samastu weyama tantasubha ni sati upacanda mahuparagita stana sada yosuriya mahuparagita ngaka dana iboga kiruma abu motavala atava samana mota do setu subha phaka pudinda phasase sadana khaya sapena namani no yadi matu suti matu namana mota do setu subha motavala vikumikansa niteva namani

จนามาจนามรรสามุสตมาธิขาภาทถรูอาภูโติกาอาตะูระโหเทวายสาโลหิสมาสีโรปลามหาปะัาอาภูเทวายาสางสิโนท้าเสดียสักากยาสเปนานานนวันนโนอทธิันโตสุจิมันดมันวันโยาสสินโมงมันาิสมุิันสติงวะ นางสุดการกับบุญมหารุคาคูเวกันนาสาสารโทระาคมโมคาอาคูเทวาวิจิกนาทัศมันตาพะชาวิสังกาเจยสันสิงโนทัานอย่งอาคาปัจโนโยทสาภิมิสันติทศเดชาพยศพินานาเนาะมนีนอิทิมาตุสุติมันตมนมุยสังตินมุทัพนาอภิกมจึงพิมวานังขมิตาจุตายามาทัานตกาเจยสันสิโนสามพิตรมาลามาเชาโชตินามาจอาสาวา

สามังรักเกขตรางนาคจันทรอจิตาสิตาสักบาราคงเจริตอินิพัตจ่าตางกุมารโอติโสจาโสปาคัามิติว่านาสาพระนางโมกานางมหาพระมาที่ดีได้เีือนางโมตปสมากโยอิยสันสีโสทัสตาอิสราูการเจเกว่าสมัติโนเตยจมสมัวัตคามัสวัตโตอาคาปิโตปริวาริโตเตจ่าสัพยินกันเตวิเตเตวิตัมเมเกมารสนาปิกรามิปัสสกนะสามุทิยเอดะปันตระปันตะราคีนะปันตะมุตตุโว สมเด็จพระราลเดามาวงพุทธศักรีในปีที่14มหาเสนอการภาษาอาเภยไซยิดไปนนาต่ละมหาจักสัตว์รกระเบรเราวางยักษ์ดาวระุกรเมโกที่มยังทสวิชัยก่ตาโถวที่ดัติสังคึนโทวอสังยังว่าเสถันจากสตางวิญญาณพิรควาักดมารมดิพิสตางสัเกสแสดงเตมารเจนาพิการตาเตวิจารณาถาวรคาโว จะประมาการดุสุสิาสานาณาวัตากิกขปการมุงมีสจำดวมาเปียงจะอยู่สเพวิรัสสังกามาลายาติกายาสันติโนโมดันเดียนะผู้ดสมกาเดชในจตาดีปุโชนุชายปอละครน้มุงมีะเศาายมิการเปรนสิทธิเตชะป็นสิทธิป็นสิทธิาลารายาปะเด็สุลายสิทธิพรฒมาอเชินอาจิตุภาภคบิรากาสุบุทวัคภูคาภงคาจฉชมนัชเชยยประสิทธิพาวันดุเ ชายะชยะรณีธรณีอยู่ได้ดีอยูด้ดีได้ดีดีดียะงียเยข้าชการะทไสนไ้แนามัจุราชรักสีชายะชายะขบิธีสอพีนาเินาคีพาิพการหชะชยะเป็นนิิพาโระีทชายะชยะสังีการมกชชัยะชายะรุรุณวิาราาชายะชายะสมภาติกนักุลละกุชายชายะข้ากโยสดระปะชสีหัาพยาคีปาชายะชายะรุรุณพิาาชิตตาชิตาเสนาเลวุัสตีนรีชายะชายะสุกาสุกชีวิชายะชยะ จริกตในตัดเลสตาสุดายาช้ยใช้ยาตงสามกินสาธรามช้ยยะชัยยะกรั้าพราะเกช้ยะชัยะมรุนยะเกช้ยเสยรักเสสุลากุชาเดชาช้ยยาปนทันชัยาใช้ยาาชาที่ใจช้ยชยปัจจุบสอมชื่ใช้ยัหันทาปเจว่างใช้ยัมหาสุรรนทร์เทวาช้ยยะชัยะพันสุรโคช้ยยะชัยานาโควิโรโคจิตับโคจันทิมารวินอินโทจวิเดียบุเบโรพุตโรสัอิจิวาโจุจุุต sama ada wasit di bahasa arinya jinsin namung bahasa khayak raung mung pun ade shayak thamung sadang usah arung shayak ade de dan shayak ade tim dan shayak ade sudhi kapan tuduh ade ade dan putechamang kalang ชัยโยปีบรัซาซิลมาตัวยามาราซาจาปาติมาตัวปาราฮิรุโกเซนโพนี่มันเดโมริตาชัยนาตาตาฟันนาคนามาเปเซโนชัยโยปีกุตตาซาซิลมาตัวยามาราซาจาปาติมาตัวปาราชูโกเซนโพนี่มันเดโปรโมชั่นอาชายาตังคาจิชักคารามะเอเซโนชัยโยปีกุตตาซาชูริมาตัวยามาราซาจาปาติมาตัวปาราชูโกเซนโพนี่ อีกหนึ่งร้อยหกสิบห้าศูนย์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 ห้า <tuk tangan> diopi prestasi di teman-teman yang merasa amitoparasio bosamp di tepatnya saja tata bangun makrana 70 titik dan mulia segalaangan dipertuno ewang tumbang bosio saya cocok sekali apabila asih teman-teman di di protokol fisi ke kesehatan kabupaten kota di jumlah pada zona kala sul kala tas ramah san su pada kinang kayak mana sama-sama pada kinang ketenangan di pada kinang pada kinang segala โหังสาะเหิยญติป so ีสุนันท์โมโนเวเทวามิดาเธิคนาดีายุปัสสาโุจิาโฮสะพารักขันโทสัตานักขันทุชนาสาวาายาการสินทธนานเสามตรกถโมรัฐายุตาการในปัจจุันวสังฆสาวาหาดการรุปัจวาเดสาวาัเทากายาสุขั้าทีที่สุขารันตุยับถอรักหง เบอร์สุดมาสุกายมอกราเป็นสุกายกาสมัยยงระาวิหารตเชตวันอนเิกจามีนัะโะวพิามนเทสีิคุโพธิะตเตติะโตปัจจันสุส่ะวตเอตะทัจักอุดาวาพิเวระาตาอุดาวาตะาตนาทิฏฐาสาธาตุธรรมะทิราธรมะิมดาสเพสังขาราอนิจจตังคโตอภิสัมพุทติอภิสมิติอภิสมิตตวะอภิสมตวะจิริเตสิติปัญญาเปติปัเปติวิวัต ทิตาวะสาธาตุธรรมะทิฏฐาธรรมะนิยมิจาระสเปสังขารลูกข้าที่ังคาราโตอภิสัมพุลทติอภิสัมเพ็ติอภิสังติตวะพิสุนติวะอาชิคติเทเสติปัญญาเปติปัญธัเปติวิวาติวิภาชติอุตินิกรติสเพสังขาราอธิชาติทุกขาติอุปดาวะภิเกเวตาชกัตนาภิดาวาตราชกัตนาทิฏฐาวาสธาทุธตมะทิฏฐาธรรมะนิยมิจาระสเปธังขาราลูกั้าที่ดังคาราคตุปิสัมพุลทติ อภิสมนติอภิสมณีตบาอภิสมนมาอาจิขดีอาเทเสติปัญญาเปติปัญธาเปติวิวาราติวิปัจเจิภุริกรุติสัมเพธรรมานันตติที่มาวจักขวะอาจารานาเตปิกูพระวจุปัสสินันตังอภินันทุนติอุสุปันเตกรัตถาถาแปลอันที่นา้ว่าเคยมีแล กันเกรติากะบุคคลไม่ควรทำกับสิ่งที่ลงปแลวด้วยอะไรและไม่เป็นงคลสิ่งนี้มาให้ถึงญาติธตที่จำปัานาตาอภรจนาคตานสิทธิภิกะรป็นสิ่งมีพุกมาปัจจุบันจิตโยธรรมะตัตตัตาวิปัสสติอาสัยหิลาสังตังนะตามวิปามนะรู้ดูกระเยอะก็ได้เห็นธรรมเกิดขึ้นเฉพาะหน้าที่งานจะจะมันมีการไปเขาคนเพราะปุนอาการเช่นนั้นไว้อาชีวะกิจจตปังโกชัญญามรังสูรเวนความเป็นกิจทีุ่่งรือวันนี้ใครจะรู้ความตายในพรุ่งนี้นั่งหินนอนส เอวังวิหาริมาตาปิอาโหรัตตมันตังทิตังเวพันเทการัตโตสังตโตขดิเฉติมุนีมุนีพู้สงฆเพียงเขามีเย่ความประยชนเชนั้นไม่เกยดคาากมายขคืนว่าผู้มีอยู่เป็นเพเดียวก็ได้ชมบทสวดธรรมะสังวิชนาละแปลสเปสังขาราสังขารเกิ่างกายจิตใจและทุกธรธรรมทั้งหมดทั้ิมัม่เกียกระดับไปมเปสังขารแลทุกยาสังขารเกทดร่างกายจิตใจแลทุกธรรมนั้น สิมปนดุเเราก็้นะตายไปสเพธมานตาสิ่งตางทั้งปวงดั้ที่ไม่สังขารและไม่ใช่สังขารมดทั้ง้นไม่ใช่ตัวไม่ตวรไม่ควร้วยเาวาหรือเปล่าทุกบังชีพปตาชีวิตของไม่ยั่งยืนทุกยังบารนังการายเป็นของยั่งยืนเ้อสาวมายาไม่เป็นตาใจเราไม่ใจเป็นแท้มองนั้นนักิจโอสารนานมีเชืชีต่างชีวิตของเรกระต่างที่สุดทชีวิตเมเนียรนี้คือทางชีวิตของเราเป็นของพิเศษวัดระเมียร์นี้ ชุดทัวรเล่นศีนาทิเศติจะนำทัพไปดึนซึ่งแผ่นดินกระดิ่งครังพระดังอิทวทำงาท่านควเรื่องการหาประโยชน์ไม่ได้อาติชาสังขาราสังขารทั้ลายที่ปธมาทำเมโนมีความเกิดขึ้นละเสื่มเป็นธรรมดาิทธิวนพิทักิกาเกิดขึ้นในอปลาเตยสังูปัโมสุโกวามเข้าไปงลใช้สังขาทั้งหลายเป็นส่วนีนซอเสตาที่ปจักสนานที่าอยู่จะสิกจากนิสรที่ตอนแรเราจะตายตัดเทวบริสามิ แเราก็จะตายย่างนันเหมือนกันที่มีเอกลักสังคยยคลาสตร์ของแต่ี้น้ยมมีกันเราเลย

ิบวัพระมุิสนปาวาปฏิทานาคาถาญาติวนหาสันนิวิหารวาสินีทุมเปกเรโพที่คาเดทเฮนดินครับประมาณนี้ปราต้องปุบูชิตาโซนติงกรณเทถวิหารลัมันท่าเดทเราจะมัชานมกาจิปิโกโสาราวิธานานาปฏิบุปการสาวามาเตสานิกามาจิสนาสามนาภูตาิกิตาปัมมุเตชลาบุษยเยปุจจักรังภาวาเทเชิตาอาตมุปฏิกานิยนิกังธรรมมา ทีวีเทศัพพีภิกขะจังังคุตุสังขะยังราตุจะดับตามตำราสมัตตราชบุคคลาสังฆโฆดูมาขะโบวะอกายัจจิเตยัจจังอภิภิกขะนะสะโมวะตะเปพีธัมมจริโยปุฏฐีสัมภาวะนังยะมาธัมมะอะริยเวดีเตปะกังหะรูปะเปพีปาณีโนประสาสะะนะธัมมาตะนาปะโชชนโตตะไลเตวะสัจจะปุฏฐีนาวะยะสัปปะนะนังปุฏฐิกานังในตุมิจะมังมนาปิการะจริสะสันติจัง เดวิตาอุนโดชนะขดทุกขปัตตาจะนิทุกขายาปัตตาจะนิพายาสงปัตตาจะนิสงาตุสเปหีบานิโนเอตัพตาจาเกตาสัพยังวุสัมปาจังสเพปกรุงกัตุสัพมะเจติยาทานาสกัรตุทาายะลังกีรังรักัสัพพะกาบวริดาวุคัสตังสัวตาตตาูโมคุกัตดาหูดสังสุมังคลา สัพพะพุทธานุภาเวนะสัทาสิตีนัตรังโหทุสัพพังจุังครางพักขันสัพพะเถรวาดาสภพพะธรรมารุภหาเวนะสุตีหุบุญเจรังโหทุสัพพังจุลังครางพักขันโสัพพะเรวาาสพสังฆารุานเวนะสุตีหุบุญเจรังสัพพะเาาพระปะตาเจริญเงพลังอรหันตานายจัสิละขันเป็นมิตรสรเสรสัพพะเถรวาดาพระประตาเจริญเยังพลังอรหันตานายจักรินละันเปมิตรสรรเสรสัพพะเุรธาดาพระประตาเจนิญเียงพลัง ทานตามเชื่อันธิมสสเสสเปวาพระราพุตาเกตกรเชมงพลองพระราหัตทานชื่อันิมิสเปสมสเปวาพระราพุตาเกษตรกรชมงพลองพราหัตทานชื่อขันธิมิสสะเปสมสเปวาพระราพุฒาเตกรชียงพลองพระราหัตทานชื่อขันธิมสสะเปสมสเปวาระราพุฒาเกษตรกรเชมยงพอลองพระราหัตทานเชื่อขันธิมิสจะเปโสมสเปวุฒาพระราพุตาเกษตกรเชีงพลังพราตาชือันม รน้อนส่วนที่ข้าพเ้าไดปสสระกัรส้าของเราการที่จัวัดพนสสชนเดียนาาเสิเกียรติพระมชันนาบรมีนันบีรวมผู้ส่นส่นกาไหลคนที่รุมนพุ่งยุ่งชุมนสามารถช่เกนแก้ขาพเาได้ับปจะตส่ลไปในระกให้เป็นไปได้จนถึงมันเป็นสมาชกชาวหลังตวมีาชที่ได้มีาพเตาขอห้ข้าพเจ้ามีสมวนท่ั้งมาในพิสง์สนในมณฑประชาปการงานตลอดการที่้าทายเอาน้ำะหลทู่เดือนะาสาธุให้กระทรงบุญธารมนี้เป็นผลประเสยิฐที่ประเสร sáng sáng về sáng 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 biểu đức của chúng ta theo đúng là sáng đi tham sáng sáng xịn nhiều